โครงการ ไอดีโอ คิว สยามราชเทวี โดยบริษัทอนันดา ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน เป็นโครงการที่ได้รับรางวัลอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น ปี 2560 ประเภทอาคารชุดราคาแพง
สวัสดีครับ ผมมาแนะนำโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น ประจำปี 2560 นะครับ การมอบรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นนี้นะครับ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ได้จัดขึ้นมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นรางวัลประจำปีพุทธศักราช 2560 ในครั้งนี้นะครับได้รับความกรุณาจากคุณไพวรรณ พลวันนะครับ ท่านรองปลัดกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ได้ให้เกียรติมามอบ รางวัลในนามของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
โครงการ ไอดีโอ คิว สยามราชเทวี โดยบริษัทอนันดา ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน ตั้งอยู่ถนนเพชรบุรี กรุงเทพมหานคร เป็นอาคารชุดสูง 36 ชั้น 1 อาคาร ราคาขายตารางเมตรละ 176,000 บาท สำหรับแบบ 1 ห้องนอน พื้นที่ใช้สอย 29.3 ตารางเมตร ราคา 5.2 ล้านบาท ส่วนแบบ 2 ห้องนอน พื้นที่ 51 ตารางเมตร ราคา 8.9 ล้านบาท ทั้งโครงการมี 550 หน่วย จุดเด่นคือทำเลที่ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมือง เป็นทำเลที่มีศักยภาพสูงในการลงทุน
นี่แหละครับรายละเอียดของโครงการที่ได้รับรางวัล โครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น ปีพุทธศักราช 2560 นะครับ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับเป็นศูนย์ข้อมูลแห่งแรก และมีฐานข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะสำรวจมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 ทุกๆไตรมาสเนี่ยนะครับเราได้สำรวจโครงการอสังหาริมทรัพย์ประมาณ 2,000 โครงการ สามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าโครงการไหนบ้างที่เป็นโครงการที่ดำเนินการด้วยดี คุ้มค่าน่าซื้อต่อผู้บริโภคนะครับ โครงการ สำรวจของทางศูนย์ข้อมูลของเราเนี่ยครับก็เลยได้คัดเลือกโครงการขึ้นมาจำนวนหนึ่ง แล้วมีคณะกรรมการไป สัมภาษณ์นะครับไปตัดสินกันเนี่ยครับในภาคสนามอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าโครงการที่ได้รับรางวัลนั้นเป็นโครงการที่คุ้มค่าน่าซื้อ เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการมอบรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นนั้นก็คือประการแรกนะครับ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภค โดยรวมนะครับ2เนี่ยส่งเสริมให้สังคมได้มีข้อมูลโครงการที่น่าเชื่อถือเพื่อผู้บริโภคนะครับ และเป็นการพัฒนา วงการอสังหาริมทรัพย์ให้มี มาตรฐานดียิ่งขึ้นนะครับ และเป็นการให้กำลังใจแก่โครงการที่คุ้มค่าน่าซื้อน่าเชื่อถือครับ ในการคัดเลือกโครงการนะครับ เราก็ ดูจากความคุ้มค่าน่าซื้อนะครับ โดยแบ่งเป็นบ้านเดี่ยวราคาแพง บ้านเดี่ยวราคาปานกลางนะทาวน์เฮาส์ราคาแพง ราคาปานกลาง และราคาย่อมเยา นะส่วนอาคารชุดก็ราคาแพง ราคาปานกลาง และราคาย่อมเยาเหมือนกันนะครับ และเราก็พยายามที่จะให้รางวัลทั้งบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชน และบริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์ด้วย การมอบรางวัลของเราเนี่ยนะครับไม่มีการจัดประกวดนะครับ เราไปคัดเลือกจากการสำรวจไตรมาสละ 2,000 โครงการเนี่ยนะครับ และมานำเสนอเพื่อที่จะไปสำรวจตรวจสอบอีกรอบหนึ่งเท่านั้นเองครับ ในการมอบรางวัลก็ไม่มีการ เก็บเงินค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณของโครงการที่เราไปสำรวจต่อเนื่องนั่นเองครับ การมอบรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นนี้เนี่ยนะครับเราก็คาดหวังที่จะให้ได้ชื่อโครงการที่ น่าเชื่อถือ และเป็นการยกย่องโครงการที่ทำดีๆด้วยนะครับ2เนี่ยก็จะได้มีโอกาสให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลว่าโครงการไหนน่าเชื่อถือเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ประการที่ 3 นั้นทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราเนี่ยครับก็จะได้มีโอกาสตอบแทนสังคม หวังว่าท่านจะได้ช่วยกันสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ในนามของศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย ขอขอบคุณโครงการทั้งหลายเนี่ยครับที่เราได้มีโอกาสไปสำรวจ ขอให้ได้ทำโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ ขอให้บริษัทอนันดาจำกัดมหาชน ประสบความสำเร็จในการพัฒนาโครงการคุณภาพ ที่คุ้มค่าน่าซื้อสำหรับผู้บริโภค มากยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ